กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี โรงเรียนนาแห้ววิทยา ประจำปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด เราจะพามาดูกิจกรรมต่างๆ ระหว่างการเข้าค่ายและมาสัมภาษณ์ครูผู้กำกับกันครับ
สวัสดีครับ ผม ยุทธพงศ์พรหมศิริเป็นผู้กำกับลูกเสือโรงเรียนนาแห้ววิทยา
เพราะเหตุใดจึงต้องมีการเข้าค่ายลูกเสือครับ
อ่าก็เพราะว่าลูกเสือนะครับเป็นกิจกรรมหนึ่งในหลักสูตรที่นักเรียนต้องเรียนและต้องต้องผ่านกิจกรรมนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้นักเรียนหรือผู้เรียนนะครับ มีระเบียบวินัยนะครับ แล้วก็รู้จักเคารพกฎกติกาของสังคมนะครับ เป็นกิจกรรมที่ดีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ช่วยให้ พวกเรานะครับนักเรียนนะครับมีประสบการณ์ ในการเรียนรู้ผจญภัยนะครับ แล้วก็นันทนาการต่างๆนะครับ จะสังเกตเห็นได้จากนะครับ เวลาเราโตเป็นผู้ใหญ่นะครับ ชอบพูด ประสบการณ์เก่าๆเกี่ยวกับลูกเสือนะแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่จำได้ดีด้วยนะครับ
พอเดินทางไกลเสร็จก็จะเป็นกิจกรรมลอดถ้ำเสือต่อนะครับ แอคหล่อไปหนึ่งทีหลังจากเดินทางไกลเสร็จอ้าวเฮ้ย
อาจจะมีบางครั้งที่เราไม่เข้าใจกัน แต่เราก็ยังรับฟังกันอยู่
ต่อจากนั้นก็จะเป็นการเปิดงานนะครับ
อาจจะมีผิดพลั้งในความไม่รู้ แต่เราก็ยังไม่ทิ้งกันไป
เพราะว่ามิตรภาพไม่ใช่เรื่องบังเอิญ การที่เราทุกคนได้มาร่วมทางเดิน ได้มาร่วมทุกข์ร่วมสุขแบ่งปัน
และหลังจากพักเที่ยงก็จะเป็นกิจกรรมลุยฐานนะครับเด็กๆจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคของแต่ละฐานจนครบทุกฐานนะครับ
กลายเป็นคำว่ารักที่เราผูกไว้ด้วยกัน
เอ้ย เกือบไปแล้วพ่อหนุ่ม ส่วนอุปสรรคนี้ก็ไม่ยากเกินสำหรับผู้หญิงครับ แม่ก็ถือว่าง่ายๆ
สนิทกลายเป็นเพื่อนไม่สนิทขอให้รู้ว่าเธอยังเหมือนเดิม เพราะว่าเพื่อนกัน ไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน ช่วงเวลาที่ดี ฉันอยากมีเธออยู่ด้วยกัน ช่วงเวลา
ส่วนฐานสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นการลอดถ้ำเสือนะครับผม จะด้านในจะไม่มีน้ำนะครับผม แต่ว่าระหว่างออกมาจะเออนั่นแหละ
อยู่ด้วยกันเธอที่ยังสำคัญเสมอ
หลังจากเล่นครบทุกฐานนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ พอช่วงเย็นนะครับผมก็จะปล่อยให้นักเรียนมาทำฐานมาได้ทำอาหารนะครับผมเพื่อที่จะเตรียมส่งครูผู้กำกับในช่วงเย็นนะครับผมนักเรียนก็จะมีเวลาพักแล้วก็เวลาอาบน้ำตอนนี้ครับ ไหนชิมสิ อื้อหืออร่อย พอช่วงค่ำๆนะครับผมก็จะเข้าสู่พิธีการรอบกองไฟนะครับ หลังจากรอบกองไฟอะไรเสร็จก็จะเป็นการเชิญผู้กำกับออกมาเต้นรำด้วย แล้วก็ต่อจากการแสดงละครต่อครับ และก่อนเข้านอนนะครับผมเราก็จะมีการจับมือร้องเพลงเพื่อเป็นการส่งเพื่อนเข้านอนอย่างหลับสบายกันนะครับ สวัสดีเช้าวันสดใส พอช่วงเช้าของวันที่สองนะครับผมก็จะเข้าสู่วิธีการปิดงานค่ายลูกเสือนี้ลงนะครับ